สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามทีมงาน Home Solar ของเราอยู่นะครับแล้วก็ติดตามผลงานนะฮะขอบคุณมากๆที่ติดตามกันอยู่ นะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่าน นะครับเข้ามาอยู่ที่ ตำบล บางคลานนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นที่นาของลุงสันนะฮะ บริเวณรอบๆเนี่ยนะครับที่เห็นน้ำกำลังนองอยู่เนี่ยนะฮะก็ ติดตั้งเสร็จเมื่อวานนะฮะวันนี้ผมก็เข้ามาเช็คระบบให้แล้วก็ มาตรวจสอบความเรียบร้อย นะครับแล้วก็มารีวิวในส่วนของงานให้ทุกท่านได้ดูกัน นะฮะเป็นบริเวณรอบๆนะฮะกำลังเริ่มไถเริ่มปั่นนากำลังจะทำนานะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> ก็แต่เดิมลุงสันใช้เป็น เครื่องยนต์นะครับเพื่อ ปั่นไฟดึงน้ำขึ้นมานะฮะดึงน้ำขึ้นมานะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ บาทเลย นะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายกันไม่มีวันจบนะครับเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าเข้ามาถึง นะฮะ เลย มองเห็นในส่วนของพลังงานทดแทนนะครับก็คือโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยแหละ นะครับอยากได้โซลาร์เซลล์เข้ามาเพื่อลดภาระลดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับลุงสันก็เลยไว้วางใจทีมงานนะฮะติดต่อทีมงานเราไป นะให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับก็เป็น submerse ขนาดห้าแรงม้านะครับห้าแรงม้าตรงนี้ลุงสันมีบ่อแล้วก็มี submerse อยู่แล้ว นะครับ นะฮะเราก็ได้เข้ามาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะฮะว่า ระบบเป็นยังไงนะครับน้ำเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อย นะครับตรงนี้ก็นะฮะลุงสันเข้ามานั่งคอยอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันก่อนละกันนะครับ <coughs> อ่ะตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับน้ำเป็น ท่อขนาดสามนิ้วนะครับขนาดห้าแรงม้านะครับน้ำที่ออกปริมาณที่ออกนี่ก็แน่นๆท่อเลย นะครับ นะฮะน้ำที่ออกนี่ถือว่าแน่นๆท่อเลยน้ำดีมากนะครับที่นี่เจาะไม่ค่อยลึกนะฮะน้ำค่อนข้างดี นะครับแล้วก็น้ำเนี่ยนะที่ออกมานี่ไม่มีอากาศเลยนะฮะ แน่นๆท่อเลยนะครับปริมาณน้ำก็ นะฮะสามสิบสี่สิบคิวเนี่ยน่าจะได้อยู่ นะครับ โครงสร้างติดตั้งมาตรฐานนะครับเป็น เสาปูนนะฮะเพราะว่าห่วงเรื่องของอ่าน้ำที่จะเข้ามาท่วม นะครับ อ่ะระบบอินเวอร์เตอร์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าไงครับ <laughs> น้ำใช้ได้นะลุงนะครับผมเดี๋ยวเราดูระบบกันนิดนึงนะครับอ่ะ อ่าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ปั๊มกินกระแสอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง แอมป์นะครับ เจ็ดจุดสอง แอมป์ก็ถือว่ากินกระแสน้อยมากนะครับ ทำงานเต็มประสิทธิภาพอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับ นะกิน อ่าความถี่นะฮะความถี่อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับโวลต์ขณะต่อโหลดนะครับหกร้อยเจ็ดสิบแปดโวลต์นะครับ ไฟ output ออกที่สามร้อยเก้าสิบนิ่งๆเลยนะฮะนิ่งๆเลย นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับมีไว้สำหรับสลับใช้นะครับในกรณีที่ต้องการใช้ในเวลากลางคืน นะครับสะพานไฟตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เอาไว้สลับในกรณีที่ต้องการใช้เครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้านะครับเราก็ออกแบบสำรองไว้นะครับถ้าจะใช้ไฟฟ้าก็นะฮะต่อตรงนี้ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับแล้วก็โยกสะพานไฟตรงนี้ขึ้นไปที่ไฟฟ้านะครับเปิดเบรกเกอร์นะครับก็จะใช้ไฟฟ้าในเวลากลางคืนได้นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ Surge Protection แล้วก็ Timer นะฮะ Timer ก็ตั้งเวลาตามที่เราต้องการนะฮะต้องการเปิดปิดเวลาไหนแบบไหนยังไงก็ สามารถตั้งเวลานะครับตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับทีนี้มาที่คำถามยอดฮิตก่อนนะฮะคำถามยอดฮิตเลยนะครับลูกค้าถามกันมาเยอะมากเลย นะครับก็คือ แดดอ่อนๆนะครับ ปั๊มจะพังไหมเสียไหมนะครับคือเบื้องต้นพื้นฐานนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ คือไฟฟ้าจะประกอบด้วยสามตัวหลักๆคือวัตต์นะครับแล้วก็โวลต์แล้วก็แอมป์นะฮะวัตต์ก็คือกำลังไฟฟ้าเนี่ยนะครับนะฮะโวลต์นะฮะโวลต์ก็คือตัวนี้เลยที่เราเห็นอยู่สามร้อยเก้าสิบโวลต์เนี่ยนะครับแล้วก็กระแสก็คือแอมป์นะฮะแอมป์แอมป์ก็คือ เจ็ดจุดสอง เมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่นะครับทีนี้ นะครับมันจะเป็นยังไงในกรณีที่นะครับในกรณีที่ แสงแดดอ่อนนะครับ แสงแดดอ่อนแล้วโวลต์ตรงนี้ตกลงไปนะครับตกลงไป นะครับ ปั๊มจะเสียไหมนะครับ อันนี้ตอบเลยนะครับว่าไม่นะครับไม่เสียเนื่องจากว่านะครับตรงนี้นะครับมีในส่วนของอินเวอร์เตอร์ นะครับมีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้คอยควบคุมอยู่อินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะลดวัตต์ลดโวลต์ลดแอมป์ นะฮะให้มันสัมพันธ์กัน นะครับก็คือในกรณีที่โวลต์ตรงนี้นะครับตกลงไปนะครับปกติเนี่ยสามร้อยเก้าสิบโวลต์ นะครับพอโวลต์ตกลงไปอาจจะเหลือสามร้อยห้าสิบ สามร้อยสี่สิบ นะฮะ กระแส นะฮะกระแสตรงนี้นะครับก็จะลดตามลงไปด้วย นะครับลดตามลงไปด้วย วัตต์นะฮะวัตต์นะฮะกำลังไฟฟ้าก็จะลดตามลงไปด้วยเช่นกันนะครับรอบการหมุนของมอเตอร์ก็ลดตามลงไปด้วยเช่นกัน นะครับทำให้ มอเตอร์เนี่ยนะครับไม่กินกระแสสูงในส่วนของขดลวดเขาเนี่ยนะครับก็จะไม่ร้อน นะฮะไม่ร้อนนะฮะพอไม่ร้อนนะฮะ การไหม้ก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับประกอบกับ submerse เนี่ยเขาก็จะ แช่น้ำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหานี้นะครับจะไม่เกิดขึ้นนะฮะจะไม่เกิดขึ้นแล้วอีกอย่างนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการกินกระแสที่ผิดปกติ นะผิดปกตินะกินกระแสตามสเปคของเขาเนี่ยฮะปั๊มห้าแรงก็จะกินประมาณ แปดถึงเก้า แอมป์นะถ้าเกิดว่ามันกินขึ้นไป สิบ แอมป์ สิบเอ็ด แอมป์นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เขาก็จะ protect อีกเช่นกัน นะ protect แล้วก็ตัดเลยนะครับ ไม่ให้ทำงานเขาจะทริปขึ้นมาเลยนะครับฟ้องทริปตรงนี้ขึ้นมาเลย นะฮะว่าเฮ้ยมาเกิดการ overload นะฮะเกิดการกินกระแสเพิ่มขึ้น อะไรแบบนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นคำถามนี้นะครับผม อ่า confirm เลยนะครับว่า ไม่ไหม้นะฮะไม่ไหม้ไม่ไหม้ สาเหตุจากไฟตกไฟอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ไหม้แน่นอนนะครับ เพราะเรามีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้คอยควบคุมดูแลอยู่ นะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนก็ นะสอบถามเข้ามานะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับ ก็ติดต่อทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ Service นะครับ and Solar Cell นะครับ ติดต่อช่างเอกโดยตรงได้เลยนะครับ อยากได้น้ำฟรีไฟฟรีนะครับทำนาทำไร่นะครับ มีต้นทุนที่ อ่าต่ำนะฮะ ต่ำลงมานะครับ เพื่อที่ กำไรนะฮะในการทำเกษตรแต่ละครั้งก็จะมากขึ้นด้วย นะครับ ก็ติดต่อทีมงานเราเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม